โอเค Rang Siman ฮังการ์ดนะครับ
ครับ
อันนี้เรามาแอบส่องรถโปรกัน ได้ข่าวว่าวันเสาร์นี้จะไปแข่งชิงช่วย
ประเทศไทยครับชิงถ้วยพระราชทานใช่ครับ
ชิงแชมป์ประเทศไทย อ๋อ เล่าให้ฟังเป็นสนามอ่าประเภทไหนอะไรยังไง
ใช่ เป็นสนามเสือภูเขาระดับประเทศครับก็จะมีแข่งเสือภูเขาเสือหมอบ time trial ครับแล้วก็มี Eliminator ของเสือภูเขาด้วยครับ
แล้วเราลงอะไรมั่ง
ผมลงเสือภูเขากับเสือหมอบครับ Road Race ฮะ
อ๋อลงหมอบด้วยเขาด้วย
ครับ ลงหมอบด้วยเขาด้วยครับ
โอ้โห อันนี้คือลงในนามทีม
Elim คมคมครับส่วน Eliminator นี่ถ้าหาเพื่อนลงได้ครบทีมก็จะลงด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม
เรามาแอบส่องรถของโปรกันนิดนึงดีกว่า
ใช่ครับ
อันนี้เสือภูเขาคันนี้เป็นอะไรยังไง
เป็นของ Specialized S-Work ครับคันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปแต่รู้สึกว่าตอนนี้ตกปีไปแล้วครับมีตัวปีใหม่มา
อ่า เป็นรถคาร์บอนนะ
ใช่ ใช่ครับ
ล้อโรเบลป่ะ
Robo ครับล้อ Robo
อ่าล้อ
ข้างหลังนี่เอาล้อซ้อมมาใช้อยู่ครับ
เป็นล้อคาร์บอนนะครับ
ใช่ครับ
ด้านหลังนี่เป็นอลู
เป็นล้อซ้อมครับแต่ว่าล้อคาร์บอนอยู่ที่รถครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนใส่วันแข่ง
อ๋อ ไว้วันแข่งถึงจะใส่นะล้อล้อคาร์บอนจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้อันนี้คือเวลาเห็นบอกว่าได้ข่าว เวลาขี่เสือภูเขาเนี่ยมันโทรมเร็วใช่ไหมมันต้องมีรถรถซ้อมรถจริงด้วย
ใช่ครับ ผมก็จะมีรถซ้อมอยู่ที่บ้านฮะเอาไว้ซ้อมแบบว่าพังก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรายังมีรถแข่งที่ยังสภาพสมบูรณ์อยู่
อ่าโอเค
เวลาแข่งจะได้ไม่ต้องมีปัญหาจุกจิกระหว่างแข่งครับ
แล้วก็ groupset คันนี้ก็ใช้เป็น
ใช่ เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน
SRAM เอ็กซ์
อ่าใช่ครับ
เอ็กซ์ วันสิบสอง Eagle
สิบสอง Eagle ครับรู้สึกใบใหญ่ที่สุดคือห้าสิบตอนนี้มาใหม่ห้าสิบสองแล้วครับ
ด้านหลังเป็น ห้าสิบสอง
ห้าสิบครับอันนี้เป็นห้าสิบ
อ๋อ ห้าสิบ นะครับ
ตัวใหม่เป็นห้าสิบสองแล้วครับข้างหน้า
ด้านหน้าเป็นใบเบี้ยวด้วย
ใบเบี้ยวสามสิบหก
ใบเบี้ยวของ SRAM เลยเหรอ
ของ SRAM เลยครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่ครับ
โอเท่มากเลย
ใช่
เอาละนะครับ ก็ยังไงก็ไปตามลุ้นกันได้นะครับ วันเสาร์นี้
ครับผม
ชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานสนามที่หนึ่ง
สนามที่หนึ่ง
โอเคครับ ขอให้โชคดีนะครับคว้าแชมป์มาให้ได้ครับ
ขอบคุณครับ